สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ดอกครามบานเยอะมาก มีตัวผึ้งอยู่สามตัวสี่ตัวครับ ยังไม่เห็นทิศทางเลยโอ้โหดอกครามมีแต่เดินดอกครามทั้งนั้นแหละครับ นั่งดูไกลๆครับ ตรงนั้นมีสามตัวสี่ตัว ยังไม่เห็นทิศทางเลยครับ แต่ก็เหมือนเหมือนจะบินไปทางซ้ายมือครับ ทางที่เรามา อืม ทางที่เรามาไม่มีดอกคามครับตรงนี้แหละเยอะ เดี๋ยวนั่งเลงดูสักครู่ครับบินไปทางไหน ครับพี่น้องเห็นทิศทางแล้ว มีตัวหนึ่งกำลังเช็ด อ่ะ ไปทางเดียวกัน มันจะลายลายตากับเงาต้นไม้หน่อยครับ ไปสองตัวแล้วไปด้านนี้ ไม่ใช่บินไปทางหลุดมาแล้วครับ ไป ด้านนี้แหละบินไปสองตัวแล้วไป จะเห็นรังไหม <laughs> รอรุ่นครับต้นไม้นะ สามารถอยู่ต้นไหนก็ได้ ต้องไปดักทางหน้าหรือเปล่า ไป ได้เรื่องจนได้ เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ ดอกคามมันเยอะครับ นี่ครับ ยังใหญ่ อยู่มาได้ยังไง บินตรงนี้แหละครับนี่ ทิศทาง บินแฉลบมานี่ครับมีแต่หนาม โอ้ยของชอบเลยครับ <laughs> มันมา <laughs> เฮ้ย นี่ ของชอบเลย เดี๋ยวจะซูมครับหาช่องซูม เออลืมบอกวันที่ครับ สิบสามตุลา สองห้าหกเจ็ด มันมีแบบนี้นะ อ่ะเราจะซูมกันเลย มีหนามทั้งนั้น หนามตั้งแต่นี่ ถึงรังปก อุ้ยน้ำสะเนะ เอามีน้ำอยู่นะ รังใหญ่ซะด้วย อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับสู่กับน้ำอีกสักครู่ ลุยเลยสู่กับน้ำ โอ้น้ำตั้งแต่ โคน อุ้ย ต้นที่ไม่มีน้ำเยอะแยะ เหมือนมันมีน้ำต้นเดียวต้นนี้ เลือกเลยอะ เลือกอยู่เลยอะ ดูอาการบ่อยๆอาการผึ่ง เอาละ ถ้ามีอาการมาไล่ย่อยมาไล่แล้วค่อยจุด เรียกว่าใกล้ถึงรัง คุบมันจะหมดไว เรามัวแต่สูกับน้ำอยู่ ไม่สูงนะ กันไกลละ กันไกลก็ดีครับพี่น้อง ไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่ ถ้ามีแต่ทางสะเทือนแน่ อืม โอ้ โอ้ ครึ่งทาง เดี๋ยว เดี๋ยวคือ โอ้ยรังสวย โอ้ย ยังไม่เต็มที่อ่ะ เฮ้ย อุ๊ย ฮะ โอ้ดอกคราม โอ้โหขนาดขาดแล้วนั่น กำลังล่วง อืม เออ เกาะถุง เออ ไป น้ำปักมือ เป็นไก่ไก่ ไว้เลยล่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าโอเคครับน้ำด้านในเน้นๆตั้งกล้องอีกสักครู่ วายลุย สนามนี่แหละ ว้ายน้ำ ฮ่า อ่ะลุย อ่า ถุงใหม่ครับพี่น้องเมื่อถุงใหม่กลับมาแล้ว วันนี้ปุ๊ ลังใส่ถุงกันด้วย อ่ะ อืม แจมแจมโอ้โดนกระเป๋าใหญ่ เกสรไม่ค่อยมี มีน้อย เออดอกคราม เกสรมีน้อยครับ เออเกาะถุง มองไม่เห็น โอ้ใหญ่ดีอ้าวมีหนามด้วย ก็เอาออกไว้เลยนะ อืม แถม ว้าย ออกไป ล้างครับ ล้างสวยๆ พอครับ อ่าเมื่อวานแกะไม่ได้ลัง วันนี้ขอลัง สวยเปรี้ย อ่า อ่าสวย ไปลง โอ้ อาบยะ อ่ะ พอแล้วครับพี่น้อง บ่น้ำเลยจักสองขวดนี่ครับ อยู่กับน้ำมีต่างหากต้นที่มีน้ำตั้งเยอะตั้งแยะไม่อยู่ครับ นี่ดอกคามครับ ขับรถมาก็ไม่เห็นตัวตอมเลย รังสวยๆ อ่าแผ่นสวยๆเลยครับ โอ้ เต็มอาญา อ้าวสวย ถ้ารังแก่ก็ไม่ได้เอาหรอกครับพี่น้องได้รังอ่อนเลยเอา สวยเลยล่ะ น้ำดอกคาม ดอกเรียบเยียวเลยครับดอกคามด้วย ดอกคามเป็นเดินเลย มิมก็ไม่เห็นครับ มิมน่าจะอยู่ก็พุ่มน้ำเลยครับ ถ้าได้มิมก็จะดีครับหัวหน้าเปี้ยเลยล่ะไม่ว่าผึ้งว่ามิมครับ หัวหน้ามีแต่เปี้ย โอ้จับรังนี้ก็อยู่ประมาณสิบกว่าวันครับเนี่ยรังนี่ ประมาณสิบกว่า อีกอีกห้าวันรังเต็มพอดี อีกห้าวัน รังใหญ่อยู่ครับ ก็เมื่อวานนี่แหละครับไม่เห็น ไม่เห็นรัง วันนี้ก็เลยมา บุกเลยครับบุก ดอกครามเลยตรงไหนมีดอกครามเยอะๆช่วงช่วง ที่ตอมก็คือสี่โมงเช้า แล้วก็ตอมทั้งวันแหละครับถ้าฝนไม่ตกหรือว่าอากาศไม่หนาว พอครับพี่น้องรังเดียว รังสวยๆเลย ก็เหลืออีกครึ่งวันผมจะไปหาใส่เบ็ดดักปลาไหล พอครับกลับบ้านครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามและชมครับครับสวัสดีครับ